สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการตัดเค้กชิฟฟ่อนแบบสามเหลี่ยมกันนะคะ ตรงกลางนะคะ ใครต้องการที่จะเป็นแยเป็นครีมนะคะ ได้หมดนะคะ ตามสะดวกนั่นเองนะคะ หรือหากใครต้องการหั่นผลไม้นะคะ ใส่ลงไปวางผลไม้เป็นลูกก็ได้นะคะ ตามสะดวกนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้สปาตูล่าปาดให้เรียบนั่นเองนะคะ ใครจะใช้สปาตูล่าแบบงอก็ได้ก็จะสะดวกเข้าไปใหญ่นะคะ หรือใครมีความชำนาญก็จะใช้แบบไหนก็ได้หมดนะคะ หลังจากนั้นก็นำขนมเค้กอีกแผ่นมาวางประกบนะคะ ก็จะแนะนำให้นำไปแช่เย็นก่อนสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็กดเบาๆไม่ต้องแน่นมากนะคะ การนำไปแช่เย็นจะทำให้ระหว่างครีมกับเนื้อเค้กอะค่ะ เขามีการเซ็ตตัวได้ดีนั่นเองนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ หลังจากแช่เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะ ในการตัดนะคะ บางคนจะใช้มีดยาวหรือมีดอะไรก็ตามสะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นมีดเลื่อยมันจะเป็นขุยนะคะ ถ้าน้อยๆแบบครูครูใส่วันนี้ครูใส่ถาดบราวนี่ประมาณ เก้าคูณเก้า นะคะ อันก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ ก็สามารถใช้มีดบางตัดนะคะ ถ้าคนทำถาดใหญ่ๆ จะใช้เลื่อยไฟฟ้าก็ได้ ก็จะตัดได้ได้เนียนได้สวยแล้วก็รวดเร็วนั่นเองนะคะเวลาตัดสังเกตนะคะ ครูจะไม่ได้กดลงไปเลยนะคะ จะตั้งมือประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ค่อยๆขยับค่อยๆ เอ่อ ไล่ลงมานั่นเองนะคะ ในเรื่องของขนาดนะคะ ก็ตามใจนักเรียนได้เลยนะคะ ว่าต้องการขนาดไหนนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เอาที่เราสะดวกนั่นเองนะคะ อ่า ก็จะได้รูปทรงที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจเรียนคอร์สเค้กขั้นพื้นฐานนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามารายละเอียดในลิงก์ที่ครูแปะไว้ให้นะคะ หลังเรียนเราจะได้เค้กในภาพทั้งหมดกลับไปเลยนะคะ รวมถึงเวลาเรียนเราใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ หลังเรียนสามารถสอบถามได้ตลอดนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ